เรื่องอ้อยที่เข็นมาแล้วโรงงานไม่รับผิดชอบ
อืม
มาตั้งแต่วันที่หก
อืม
จนถึงวันที่สิบห้าก็ยังไม่ได้ลง
อืม
แต่ต่อไปนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้ลงวันไหน
ใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ แล้วอยู่ยังไงกินยังไงครับเนี่ย
ก็คนรถก็อยู่นี่แหละ แล้วก็ซื้อกับข้าวกินที่นี่บางทีก็กลับไปกินบ้าน
อืม
แต่ทางโรงงานไม่แน่ชัดว่าจะได้ลงวันไหน เขาไม่แจ้งให้ทราบ
อืม อืม
ถ้าหีบไม่ได้ก็ไม่บอก คืออย่างนี้โรงงานเขาไม่รับผิดชอบจ้ะ
อืม อยากให้เขาทำยังไงบ้างครับโรงงาน
เออ ถ้าโรงงานหีบไม่ได้ ก็ให้ชั่งน้ำหนัก
อ๋อ
แล้วก็ให้ลงทิ้งไว้ พอรถก็รับจ้างแล้วก็หาเงินส่งงวด
อืม
ตอนนี้เนี่ย
เดือด
ถ้าไปรับจ้างแถวอื่นก็ได้ไปหลายบาทบาทแล้ว
เดือดร้อนใช่ไหมตอนนี้
จะเดือดร้อน เพราะจะต้องใช้เงินจะต้องเอารถมาจอดอยู่งี้รายได้ก็ไม่มี ก็ต้องมานอนรอรถไหนจะค่ากินค่าอยู่
อืม อืม
มันลำบาก
อืม โอเคครับ